ทำไม ทำไม ทำไมทำไม
ระวังร่วง ระวังร่วง
ทำไม ฮะ
จับหน่อย
กลัวเหรอ
ว้า อยู่นี่แหละ
เออ อยู่นั่นแหละ ให้อยู่กับพ่อ
ได้ นี่ ไอ้นี่ดอกเลย
อะไร
เนี่ย ที่กินได้ เนี่ย
อือฮึ
นี่ เห็นปะ เนี่ย คริสติน่า ไหน อยู่เนี่ย กระต่ายไปไหนล่ะ
อยู่บนคอพ่อ
ไปไหน
นี้ล่ะ
นะ หงส์หยก
อ่ะ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ อยากคุยกับเพื่อนบ้างไหม หึ แล้วตัวนี้อยากคุยกับเพื่อนบ้างไหม หึ อยากคุยกับเพื่อนบ้างไหม อ่ะ คุยกันหน่อย คุยกันหน่อยเซ คุยกันหน่อยสิลูก
หงส์หยก คุยกับน้องหน่อยเร็ว
เร็ว จะได้มีเพื่อน มันกลัวปะวะ
กลัวอะไร มันตื่นเต้น
หรอ เออ แบบมันดูแบบ แน่ใจใช่ไหมว่ามันไม่กลัวกัน
กลัวอะไรถ้ากลัวมันบินแล้ว
อืม
มันไม่ได้กลัว
เธอแน่ใจนะ
ใช่ กลัว ถ้ามันกลัวมันกลัวพวกถังพวกอะไรเนี่ย
อืม
ที่แบบว่า เราจะทำนู่นทำนี่มันจะกลัว อันนี้มันไม่กลัวหรอก ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอก ไหน อืม มันไม่น่าจะ ไอ้นี่หรอก ใช่ไหม
เอ้ย
สายมึน
หาเรื่อง
สายมึนน่ะเรา